สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาตัดเล็บให้มูสติกกันค่ะ คอยดูซิว่าจะสำเร็จไหม หน้าตาคือง่วงนอนมาก พอดูเล็บยาวมากเลย ดูอีกข้างหนึ่งสิ ดูค่ะ ดูเล็บยาวมาก นี่มันเล็บหรือมันอะไรอะคะทำไมมันน่าเกลียดอย่างเงี้ย มูสิครับ มามี่ขอตัดเล็บหน่อยนะ ได้ไหมคะ
Nope.
นิดเดียวค่ะ ไม่เจ็บ นิดเดียว อุ้ยทำไมไม่ดูซิไหนข้างนึง เร็วๆให้มิตัดเล็บหน่อยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาขนมให้นะคะ มันไม่เจ็บหรอกลูก จริง มันไม่ไม่โกหกค่ะ ไปได้ขนมป่ามา เราตัดเล็บก่อน เร็ว มานี่ แล้วมันไม่เอาขนมให้ แต่ว่าต้องให้มามิตัดเล็บก่อนนะคะ ต้องให้มามิตัดเล็บก่อนนะ โอเคไหม ให้มามิตัดเล็บก่อนนะ มา เร็วๆตัด แล้วเดี๋ยวมามิจะเอาขนมให้นะคะ เอาปะ โอ๊ย ตัดเล็บ ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าจะได้ขนมไง เนี่ยเปล่า เอาไหม เจ้าหอมชื่นใจจริงๆนะ นิดเดียวค่ะ โอเคครับแม่มีเลิกทำโอเค โยนทิ้งโน่นเลยไปไกลเลย โอเคยัง ไม่มีละ อารมณ์ดียังทีนี้ ไม่มีละ เด็กอะไรก้าวร้าวที่สุดเลย โอ้ยเล็บสั้นแล้วอ่ะ หล่อแล้ว หล่อแล้วครับ ขอบคุณครับ